สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนิสิบศพนะครับ วันนี้ก็เข้าสู่วันที่สี่แล้วนะครับ แต่ว่าเป็นช่วงบ่ายสามนะครับ ก็วันนี้ครับผมว่าจะมากดแพ็คอัพดาวนะ ผมไปศึกษามานะ เห็นเขาว่าซุนเซ็กเนี่ยมันเก่งกว่าริโป้นะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ทันแล้วเนาะเราปั้นริโป้มาแล้ว ส่วนตัวเราชอบริโป้เนาะ แต่จริงๆผมก็ชอบขงเป้งมากกว่านะ แต่ว่า
เมื่ออยากได้ผล
มันได้ตัวมาน้อยแล้วรู้สึกว่าเป็นสาย sup ผมเลยไม่เอานะครับ
เมื่ออยากได้ผลประโยชน์ต้องคำนึงถึงผลเสีย
ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับ วันนี้ผมมีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำคุณผู้ชมด้วยนะครับร้านนี้ผมจะมานำเสนอนะครับ ก็เป็นร้าน Elastic Shop นะครับ เปิดให้บริการมามากกว่า ห้า ปีนะครับ คุ้นหน้าคุ้นตากันในเพจสีเหลืองเลยนะครับ มีเพจที่น่าเชื่อถือผู้ติดตามมากกว่า เก้าหมื่นเจ็ดพัน คนนะครับ เปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับ ทางร้านจดทะเบียนการค้าแบบถูกกฎหมายทุนจดทะเบียนมากกว่า สอง ล้านบาทเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้านะครับมีทั้งระบบ ยู ไอ ดี และ ไอ ดี Pass นะครับ อีกทั้งยังมีขายบัตร gift card ต่างๆ เช่น Google Pay นะครับ และอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกม Samkok แอล โอ แอล Ragnarok Seven Knights ทางร้านก็มีให้เลือกทุกเกมนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เพจของร้านไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถไปเลือกสรรกันได้เลย
เมื่ออยากสำเร็จต้องคิดถึงความล้ม
ส่วนใหญ่ skill มันเป็นสาย sup ครับ ก็เลยผมก็เลยไม่ได้ปั้นขงเป้งนะ เพราะถ้าเป็นเกมอื่นเนี่ยผมคงปั้นขงเป้งสุดไปละ ก็ตอนนี้นะครับผมรู้สึกว่าสายธาตุไฟเนี่ยมันจะเก่งกว่า ก็เลยคิดว่าอาจจะต้องปั้นธาตุไฟผสมกับริโป้นะครับ <coughs> แล้วก็มีพี่คนนึงเนี่ยเขาแนะนำมานะครับว่าถ้าเราจะเล่นริโป้นะครับ เราต้องเอาขงเบ้งลงด้วยนะครับ เพราะว่าขงเบ้งเนี่ย
เมื่ออยากได้ผลประโยชน์ต้องคำนึงถึงผลเสีย
มันมี skill support เยอะนะครับแล้วก็
เมื่ออยาก สำเร็จต้องคิดถึงความล้มเหลว
เหมือนมันช่วยฟื้นฟูโทสะครับ แบบให้เพื่อนอะแล้วริโป้เนี่ยมันต้องใช้แต้มโทสะเยอะนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งคือ
ขุนนางผู้ภักดียอมตายดีกว่าเสียเกียรติ
เตียวฮุยนะครับ ก็ <coughs> ถ้าเขาสิบเอ็ดดาวเนี่ย
ชายชาตรีย่อมมีนายสองคนไม่ได้
เวลาเขาปล่อย skill นะครับ เขาจะเสริมโล่อมตะอมตะให้กับฝ่ายเรานะครับ ที่มี เอช พี ต่ำสุดนะ ก็คือได้ turn หนึ่งเลยนะ แล้วก็เตียวฮุยเนี่ยมันเป็นตัวแท้งที่ดีครับ ตอนนี้ก็เลยคิดอยู่ครับว่าจะเล่นอะไรดีครับ เพราะว่าไฟก็โหด อันนี้ก็เสริมทัพดี แล้วก็สองตัวนี้ก็ต้องปั้น คือถ้ามันลงได้สิบตัวเนี่ย ผมคงใส่แม่งทุกตัวครับทุกคน <laughs> ก็จิวยีก็
ใหญ่แห่งกังตัง
มีแค่ตัวเดียวเองนะครับ ถึงจะปั้นตอนนี้ผมอาจจะต้องหมดเยอะนะหมดอีกหลายหมื่นนะถ้าจะปั้นมันเนี่ย
แผนการใหญ่แห่งกังตังอยู่ในกำมือของข้า
ปั้นมาคู่กับอ่าซุนเซ็กเนี่ย
ไม่อยู่บนที่สูง ฝันจะเป็นจริงได้อย่างไร
ก็เราเพิ่งเล่นเนาะ เราเกมมันเพิ่งเปิดใหม่เราก็ไม่รู้นะครับว่าเราต้องปั้นไปตัวไหน แต่เห็นเขาว่าตัวนี้มันเก่งกว่าริโป้นะครับ ก็ธาตุไฟก็น่าจะโหด ถ้าใครที่มาเพิ่งมานะครับ ก็ผมก็แนะนำให้ปั้นสองตัวนี้คู่กันนะครับซุนเซ็กกับอาจิวยี่เนี่ย อ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ที่เหลือผมก็คงเอาเป็นตัวกินนะเนาะคงไม่ได้ใช้นะ แต่อันนี้ไม่รู้มันต้องเอาไปคู่กันไหมนะครับ เพราะว่ามันเสริม
ชัยชนะคือปลายทางที่เรารออยู่
อ่าค่า damage ให้กับ ซุนเซ็กนะครับไอ้ไต้เกี้ยวเนี่ย แล้วก็ลกซุนเห็นเขาว่ามันก็โหดผมก็ คิดอยู่ว่าจะเอาไงดี เพราะตัวนี้มันก็แผดเผาเหมือนกันเหมือนมันต้องเล่นแบบสามตัวเนี้ย ถ้าจะให้โหดจริงอ่ะคือไฟสามตัวเนี้ย มันช่วยกันอ่ะ เหมือนเราต้องลงสี่ตัวนี้ไปเลยไหม ก็ต้องตัดอ่า ผงเบ้งออกอีก คือตอนนี้ตัวมันผมยังไม่รู้ว่าตัวไหนมันเก่งไงครับ มันเกมมันเพิ่งเปิดอะเนาะ โอเคเดี๋ยวผมจะไปเติมซื้อแพ็คไว้ก่อนแล้วกันครับ ก็เดี๋ยวก่อนเติมก็ผมมีอะไรแนะนำ คุณผู้ชมนะครับ ก็ เข้าเลยครับ อ่ะก็ขอบคุณสปอนเซอร์มากเลยนะครับ ก็เป็นสปอนเซอร์เจ้าแรกของช่องเรานะครับ ก็ผมฝาก อุดหนุนสปอนเซอร์ผมหน่อยแล้วกันครับทุกคน โอเค แล้วก็ตัวนี้นะครับ มีแพ็คอัพดาวนะ มันเปลี่ยนได้ไหมผมไม่แน่ใจ อ่า ผมจะไปปั้น ตอนนี้รีโป้ผมปั้นไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันเต็มแล้ว ขอปั้นตัวนี้ก่อนเลย อย่างน้อยให้มันยืนคู่รีโป้นะ เขาว่าเก่งนะครับ ก็เอามาก่อน นี่ผมก็มีอยู่ เก้าพัน นะครับ เก้าพัน คูปองแดงนะ เดี๋ยวค่อยจัดเพิ่มนะครับ เดี๋ยวขอซื้อตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ โอเค อันนี้สำคัญนะครับ สำหรับคนปั้นตัวนะ ยังไงต้องซื้อนะ เนี่ย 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 เจ็ดวันเนี้ย น่าจะวันละ ยี่สิบ ดอลนะ ก็ต้องซื้อนะครับ ไม่ซื้อไม่ได้นะ แล้วก็อันนี้ อ่ะ ผมก็ต้องซื้อนะ ไว้สุ่มตัว ก็สุ่มไปครับ เก้าสิบ โลนะครับ ก็ ขอเน้นให้มันได้ อ่า ฝ่ายงอ งอกก ใช่ไหม อ่านอย่างนี้ไหม อ่านเป็นจีนแล้วแบบ สำเนียงเราไม่ได้อ่ะ อ่ะ ไป ซุนกวน โอ้โห ตัวใหม่อีกใช่ไหมเนี่ย เพิ่งมา ผมเพิ่งได้นะตัวนี้ ฮีโร่ใหม่เลย
ข้าจะเป็นผู้พิทักษ์รากฐาน
ต้องการตัวกินเยอะๆนะครับ ตอนนี้เน้นตัวกินก่อนนะ อ่า อ่า เล่าปี่นี่มันเก่งไหมอ่ะ ผมรู้สึกแบบถ้าเราไม่ได้เล่นเผ่าเขียวก็ เหมือนมันไม่มีประโยชน์อ่ะ โหย ได้เผ่าที่เราไม่ต้องการครับ แล้วก็เราจะปั้นอ่าเผาง่อง่อกก <laughs> โอเค ไป กดไป ก็เอาให้ซูนเซ็กเราเก่งขึ้นมาหน่อยนะครับ มันจะได้เก่งๆ เข้ามาช่วยทีมนะ แล้วก็อัพดาว ปึ๊บ โอเคก็ริโป้ไม่ต้องเลือกนะครับริโป้เราจะตายแล้วนะ ก็ถือว่าดีอย่างหนึ่งตรงที่เราไม่ต้องมานั่งปั้นริโป้ใหม่นะครับ <coughs> อันนี้มันน่าจะบั๊กปะเนี่ย มันขึ้นจุดแดงผมไม่ค่อยชอบนะ มันขัดหูขัดตานะครับ เจมก็ ถ้าเจมเห็นก็ฝากแก้หน่อยนะครับ หรือไม่ก็ ใครก็ได้ฝากบอกเจมหน่อยนะครับ โอเค ต่อไปก็ อ่ะเรามาเริ่มปั้นเลยครับ
ไม่อยู่บนที่สูงฝันจะเป็นจริงได้อย่างไร
แต่ไปก่อนเลย แต่ผมว่าอันนี้ไม่พอแน่นอนเนี่ย ดูดิ มันใช้ต้องห้าพันอ่ะ มันจะไปพอได้ไงวะ สองพันห้านะครับ แล้วก็ ปั้นตัวขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ตัวกินนะ เออ
มีคนที่ไม่เคยได้ยินชื่อเสียงของข้าในฐานะโจรสลัดใบพราวด้วยหรือ
โอเค
ไม่อยู่บนที่สูงฝันจะเป็นจริงได้อย่างไร
ปึ๊บ หมดแล้วครับ เดี๋ยวไปซื้อก่อนนะ ผมว่า ไปซื้อก่อน ร้านรายวันนะครับ รีเฟรชไปเลย อันไหนที่เป็นเงินเราซื้อเลยนะครับ เงินเราเยอะ ก็ซื้อ ซื้อนะครับ ทองนี่ไม่รู้ว่าต้องเก็บไว้ทำอะไรนะครับ ก็ ยังไม่มีความจำเป็นต้องเก็บนะครับ เดี๋ยวถ้ามันต้องใช้จริงเนี่ย ผมค่อยมาสะสมใหม่ทีนึง ก็ไม่เสียหายนะครับ ขอซื้อตัวอัพ ไอ้นี่ก่อนนะครับ ยังไงการอัพตัวก็สำคัญที่สุดนะครับ ผมว่ายังไงก็ต้องซื้อนะ อ่ะ ใช้ให้หมดไปเลย อันนี้ซื้อไว้ด้วยนะครับ อันนี้ก็สำคัญนะครับ เออ จริงเราซื้อไว้ด้วยก็ดีนะครับ เพราะว่าเราต้องไปสุ่มหาตัวมาให้มันกินนะครับ อย่างนี้เกลือนะ ป้ายลบ โอเค ก็ได้มา หกพัน นะครับ ไปต่อได้แค่นิดเดียวนะ อืม จะขึ้นดอกเขียวก็ เอ่อ ยาพันห้าพันนะครับ แล้วก็ตัว ห้าพระจันทร์นะครับ พระจันทร์แดงนะ ไม่มีแล้วครับ ยังไงก็ไม่พอครับ ถ้าจะปั้นห้าพระจันทร์แดงก็ต้องใช้ไอ้เขียวๆนั่นอีก มา แต่เราก็ปั้นซุนเซ็กขึ้นมาได้นะครับ เหมือนกวนอูมันกากหรือเปล่า ไม่กากหรอกมั้ง
ไม่อยู่บนที่สูงฝันจะเป็นจริงได้อย่างไร
ข้ารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง
ไม่อยู่บนที่สูง
แล้วก็เรื่องของปลานะครับเอ่อ
ข้ารบร้อยครั้งชนะ
ผมจะพูดหลายรอบแล้ว เรื่องปลาเนี่ยมัน
ทำให้หยกแตกได้แต่เปลี่ยนความบริสุทธิ์ของมันไม่ได้ แม้ไม้ไผ่จะมอดไม่ได้
คือริโป้เนี่ยมันไม่ได้ปล่อย skill ใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ย
แต่ทำลายความสัตย์ไม่ได้
มันจะทำทำงานก็ต่อเมื่อมันปล่อย skill ใช่ไหม ผมก็เลยใส่ให้กวนอูนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะถอดไปให้ ซุนเซ็กแทน
ไม่อยู่บนที่สูง
ข้ารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งโลกนี้ไม่มีผู้ใดต่อกรกับข้าได้
อันนี้ต้องเปลี่ยนนะครับ อ่ะ ผมใส่นี้ให้ริโป้กัน เพราะว่ามันได้โทสะเพิ่มเริ่มต้นนะครับ
ไม่อยู่บนที่สูง
แล้วก็ไอตัวนี้มันขุนพลผู้หญิงเท่านั้นนะครับ
ในเมื่อเจ้าไล่ตามผีเสื้อมาถึงที่นี่แล้ว
ต้องอ่านดีๆนะ
ใหญ่ไม่ร่วมใช้เวลายามราตรีกับข้าล่ะ
อ่า ขุนพลผู้หญิง อยู่ไหนวะ ไอปลาน้ำแข็งนะครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน
ทำให้หยกแตกไม่อยู่บนที่สูงฝันจะเป็นจริงได้อย่างไร
อ่ะ ปลาหิมะนะครับ เราจะเปลี่ยนปลาหิมะ ถอดยังไงวะ โอเค
ทำให้หยก
ในเมื่อเจ้าไล่ตามผีเสื้อมาถึงที่นี่แล้วใหญ่ไม่ร่วมใช้เวลายามราตรีกับข้าล่ะ
โอเค ผมขอใส่ปลาหิมะให้กับ เตียวเซียนนะครับ แล้วก็
ทุกคน ชัยชนะคือปลายทางที่เรา
ไตเกียวนะครับ
ทำให้หยกไม่อยู่บนที่สูงฝันจะเป็นทำให้หยกแตกได้แต่เปลี่ยนความบริสุทธิ์ของมันไม่ได้
โอเค เรียบร้อย
แม้ไม้ไผ่จะมอดไม่ได้แต่ทำลายความสัตย์ไม่ได้
ก็กวนอูแล้วก็ปั้นได้ถึง ห้าดาวเช่นกันนะครับ โอเค นี่ก็พลังหกล้านละ พลังมันเยอะก็จริงนะครับ แต่ว่าเหมือนมันสู้เผ่าไฟไม่ได้นะครับ เผ่าไฟผมเห็น เอ่อ คนในกลุ่มเนี่ยเขาตี ตีด่านอะไรวะ แป๊บนึงนะ ไอ้ที่เป็นด่านทดสอบนะครับ มาอยู่ที่ป่าวะ อ่ะ อันเนี้ย ผมเห็นเขาตีด่านอุปกรณ์อะ มาถึงอันนี้แล้วนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ผ่านแปดล้านเลยเห็นไหม คือบางทีการเลือกตัวมันก็สำคัญนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่สำคัญนะ เนี่ย เราสู้ไม่ได้นะ เพราะว่าเราปั้นตัวมาไม่ถูกทางนะครับ แต่เดี๋ยว ไม่เป็นไรครับ มันทุกอย่างมีทางแก้นะ อ่ะ เราลองใส่เล่นๆดูไหม อ่ะ ลองใส่ตัวนี้ดูแล้วก็ ของเป้ง อ่ะ ของเป้ง อ่ะ ลองดูครับ ลดพลังไปสองแสนเก้านะ
แม้จะแพ้แต่ลูกธนูไม่พลาดเป้า ไร้เทียมทาน ถอยไปเดี๋ยวนี้สงคราม
ลองตีดูครับ มัน
ลงกลาง
ไม่ไหวนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ปั้นไอ้ซุนเซ็กเรามา ดูมันตีริโป้เรา
คุกเข่าต่อข้าซะ
ข้าเป็นผู้พิทักษ์ เผาผลาญทุกสิ่งให้วอดวาย
อืม
ชีวิตของข้าจบลง
อืม ตีเบิ้ลไป โลนะครับ ของริโป้นะ พาสซีฟ เนี่ยถ้าริโป้มันตัดได้อีกสักสองตัวผมว่ามีโอกาสชนะนะ ไม่รอดนะครับ หรือว่าเราเอาริโป้ไปยืนหลังดิ เออเรียบร้อย ถ้าริโป้ตายก็จบนะ เดี๋ยว ต้องแก้ใหม่นะครับ เดี๋ยวลองเอาริโป้ไปยืนหลัง อ่ะ คนดูมายืนตรงนี้ อ่า ลอง ลอง ลองมั่วๆก่อนนะครับทุกคน ตัวอื่นตีไม่เข้าเลยนะครับ เซ็กเรา
ยอมจำนน
เพิ่มโอกาสให้ริโป้เรามี โอกาสได้ตีเยอะที่สุดนะครับ
คุกเข่าต่อข้าซะ
โป๊ะ ปึ๊บ เอาให้ตาย เอาให้ตายโป๊ะ อืม <coughs> โหย จะรอดไหมเนี่ย โดนลุมแน่นอน จังหวะนี้ ปับ ปับ เฮ้ย มาวะ แข่งไว้ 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 อืม โล โลหน่อย โอ้ย ไม่รอดนะครับ อ่ะ เราเอา ผงเป้งออก อีกรอบนึงก่อนนะครับ ถ้าไม่ไหวก็คือไม่ไหวนะครับ อ่า เอาซับไปยืนหน้าครับ เอาตัว damage เรายืนหลังแม่งเลย อ่ะ เราต้อง save ตัว heal ไว้นะครับ อ่า ตัว heal อยู่ไหนวะ ตัวนี้ใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ ตัวไหนตัว heal เราวะ ทุกคน ผมลืม ตัว heal เรามัน ตัวนี้ปะ เออ อ่ะ กวนอู กวนอูไปยืนหน้านะครับ ผมว่าไหวอยู่นะ เหมือนมันจะมีโอกาสชนะอยู่นะครับ ต้องลองดูนะ
มังกรเขียวกวาดล้างศัตรูให้สิ้น
โอ้กวนอินคือกากมากนะ บอกตรง
ยอมจำนนกับข้าซะ
อืม เอ้ย ทำไมไม่ตีมันตายล่ะเพื่อน โอเค
ร่วมระบำไปกับข้า
อืม อืม โอ้โห ก็มันตีดิโป้ก่อนนี่หว่า ดิโป้มันยืนหน้า ผมก็ลืมไปแล้ว ตาย เรียบร้อย อีกรอบ อีกรอบ ลืมไปนะครับ ลิโป้เราต้องไม่ยืนหน้านะ อ่ะ เอาใหม่ <laughs> เลยรอบสุดท้ายของจริง คุณผู้ชม ถ้าเราตีไม่ไหว เดี๋ยวต้องไปปั้นตัวนะครับ
มังกรเขียวกวาดล้างศัตรูให้สิ้น
ถือว่าผม เล่นให้ดูก่อนแล้วกันเนาะว่าเราพลาดนะที่เลือกปั้นลิโป้นะ ถ้าเป็นไม่ได้ก็ปั้นซุนเซ็กก่อนนะครับ
ยอมจำนน
เล่นธาตุไฟดีกว่านะ
คุกเข่ากับข้าซะ
ร่วมระบำไปกับข้า
มา ส่งไม่มาเลยวะ ส่งมาไหม โอ้มันจะตายมันก็ไม่ตายนะคุณผู้ชมสิ เอาไปตีตัวหลัง อ่ะ โอเคเก็บไปอีกสอง เฮ้ยแต่ว่า ผมว่าตานี้มีโอกาสอยู่นะ เฮ้ย เอาหน่อยดิโป้โชว์หน่อย ปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย อย่าตาย โอ้ย อีกแค่นิดเดียว พี่โป้ยืนไม่ไหวครับ ก็ตามนั้นแหละ คุณผู้ชม โอเคก็เดี๋ยว ผมขอไปปั้นตัวเพิ่มก่อนแล้วกันครับเราเลือกทางมาผิดนะก็อาจจะกากกว่าคนที่พลังน้อยกว่าผมนิดนึงนะถ้าเขาเล่นธาตุไฟมาก็โหดนะครับ แต่ไม่รู้ว่า พี วี พี เนี่ยเขาสู้ได้ไหมนะก็ ไว้รอชมกันแล้วกันครับเราจะปั้นไปเรื่อยๆนะครับเกมนี้เรายังอีกยาวไกลเนาะ โอเคครับบ๊ายบายครับ